บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา
ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคน
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา นับตั้งแต่การแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษา อีกทั้งก็ยังเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับที่ครอบครัวคนไทย ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้า มีกิจกรรมทำร่วมกันลูกๆก็จะถือโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของตน ที่สำคัญอีกประการหนึ่งผมถือว่าเป็นวันที่ ท้องฟ้าเปิดและสดใส ก็หลังจากที่พี่น้องประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง ได้แสดงออกถึงความรักชาติแสดงพลังอันบริสุทธิ์ในการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ โดยเสียงส่วนใหญ่ให้การยอมรับทั้งรัฐธรรมนูญและประเด็นคำถามพ่วง นับว่าเป็นสัญญาณการเริ่มเดินหน้าประเทศใหม่อีกครั้งภายใต้กติกาและอนาคตที่คนไทยเลือกร่วมกัน ซึ่งผมก็หวังว่าเราจะสามารถสลัดทิ้งพันธนาการ และก้าวข้ามกับดักทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับที่คอยฉุดรั้งสังคมไทยมากว่า ยี่สิบ ปี สำหรับเหตุการณ์ระเบิด ในเจ็ดจังหวัดภาคใต้นั้น อาจสร้างความเสียหายกับทรัพย์สินและชีวิตผู้บริสุทธิ์ ได้ แต่ก็ไม่อาจจะสั่นคลอนความรักความสามัคคีของคนในชาติและความรักชาติได้นะครับ ตัวอย่างที่น่าชื่นชมก็คือนายกำธรเกตแก้วเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าไชน่าทาวน์ หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตที่ตัดสินใจหิ้ววัตถุต้องสงสัยออกไปนอกห้าง โดยหวังเพียงให้ทุกคนปลอดภัย และประเทศไทยไม่เสียชื่อเสียง ทั้งนี้โดยไม่ห่วงสวัสดิภาพของตนเองนะครับก็เป็นที่น่ายินดีที่ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นการแสดงเห็นว่าทุกคนสามารถแสดงออกถึงความรักชาติหรือเป็นพลเมืองดีได้ในหลายรูปแบบ เช่นการแจ้งเบาะแสเมื่อพบสิ่งผิดปกติ หรือการให้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดอาคารสถานที่ และบ้านเรือนของตนหากมีหลักฐานเชื่อมโยงที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายความมั่นคงแล้ว เราสามารถจะแจ้งได้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน เพราะว่าถ้าหากทุกๆคนช่วยกันเป็นหูเป็นตา ผมเชื่อว่าไม่มีใครจะทำร้ายบ้านเกิดเมืองนอนของเราได้นะครับทุกพื้นที่ขอความร่วมมือ ผมขอฝากให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงและผู้เกี่ยวข้อง ได้เผยแพร่ให้คำแนะนำหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องในกรณีฉุกเฉินต่างๆ สอนหลักการ ในการเฝ้าระวังนะครับบุคคลผู้ต้องสงสัย อากัปกิริยาท่าทางที่ ต้องให้ความสนใจนะครับที่ผิดปกติ อันนี้จะเป็นการป้องกันป้องปรามให้ได้นะครับเป็นมาตรการดีกว่าที่จะไปแก้ไขภายหลังนะครับทั้งในเรื่องของการก่อความ รุนแรงเกิดความไม่สงบและสาธารณภัย เราต้องการป้องกันสังคมให้ปลอดภัยแล้วก็ลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับกรณีนี้ผมขอเวลาให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทำงานตามวิธีทางของกระบวนวิธรรมการสืบสวนสอบสวนให้เป็นไปตามคำร้องที่ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับกระบวนการยุติธรรมของเราทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักฐานนะครับ สำหรับเหตุเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอปายและอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผมถือว่า ผู้ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทุกคนล้วนเป็นผู้ที่เสียสละทุ่มเทในการทำงาน การที่จะเป็นฐานของพระราชานั้น จะต้องมีหน้าที่ในการรับใช้ประเทศชาติและช่วยเหลือประชาชน ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เกิดสาธารณภัย พี่น้องประชาชนต้องการที่พึ่งรอคอยการหยิบยื่นความช่วยเหลือ ความเดือดร้อนในลักษณะนี้นะครับแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่อาจจะชักช้าได้ ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัว ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ทั้งนี้จากเหตุระเบิดและเฮลิคอปเตอร์ตกผมได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการและทุกด้าน แก่ผู้เสียหายครอบครัวและนักท่องเที่ยวอย่างรวดเร็วและเต็มที่ด้วยการบูรณาการทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องในด้านการช่วยเหลืออีกทั้งได้ให้ ในส่วนของศูนย์การบินทหารบกหรือว่าทุกหน่วยบินของทางราชการให้มีมาตรการ ให้การเดินทางด้วยอากาศยานนั้นเป็นไปด้วยความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามประเทศชาติของเรานั้นยังคงต้องเดินหน้าต่อไป ผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน รัฐบาลก็จะทำหน้าที่ของรัฐบาลให้ดีที่สุด ผมได้อ่านบทวิเคราะห์ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเขียนโดยชาวต่างประเทศ ได้กล่าวถึงสาเหตุ อันตรายของโลกใบนี้ ก็คือในเรื่องความล้มเหลวของประเทศ โดยระบุชัดว่าเกิดจากเหตุปัจจัยทางการเมืองมากกว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจ มีคำอธิบายที่น่าสนใจนะครับว่าความล้มเหลวจากปัจจัยทางการเมืองอันได้แก่กลุ่มอำนาจทางการเมืองที่ไร้ธรรมาภิบาล แสวงประโยชน์จากการใช้อำนาจขูดรีดทรัพยากรของคนอื่นของประชาชนหรือของชาติอื่นมาเป็นของตนและพวกพ้อง ล้วนเป็นสาเหตุให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมบั่นทอนกำลังใจของประชาชนสร้างความเข้าใจผิดนะครับและทำลายแรงจูงใจของนักลงทุน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเมืองผูกขาดอันเป็นต้นตอของความไร้เสถียรภาพของบ้านเมืองและการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน บ่อยครั้งนะครับในโลกใบนี้ อันตรายต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นจากผู้นำทางการเมืองที่เป็นนักเลือกตั้งซึ่งอาศัยนโยบายประชานิยม ที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับบริหารราชการแผ่นดินดูแลเพียงฐานเสียงหรือผลประโยชน์ของกลุ่ม แทนที่จะดูแลแบ่งปันทุกสุขและทรัพยากรของประเทศที่ล้วนมีอยู่อย่างจำกัดให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกพื้นที่อย่างมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน สำหรับหนทางสู่ความสำเร็จของประเทศที่กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วนั้นได้แก่การสร้างระบบการเมืองที่มีการถ่วงดุลป้องกันการผูกขาดหรืออำนาจนิยม และส่งเสริมความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมด้วยการมีส่วนร่วมทางการเมือง ซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับประเทศรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ นอกจากนั้นเราคงต้องให้ความสำคัญกับนิติรัฐนะครับเน้นความชอบด้วยกฎหมายเอาจริงเอาจังกับการต่อต้านทุจริตรวมทั้งมุ่งส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนและสนับสนุนการริเริ่มของทุกภาคส่วนอย่างสร้างสรรค์มีการบูรณาการประเด็นสำคัญก็คือว่าผมขอเวลาช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วนั้นจะต้องดำเนินการให้เต็มที่อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับอย่างที่เขามีบทวิเคราะห์ของต่างประเทศออกมานะครับ ประเทศไทยของเรานั้นโชคดีนะครับที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ปวงชนชาวไทยชาวโลกให้การยอมรับว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่จะนำสู่ความสำเร็จในการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยยึดถือทางสายกลางเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางประกอบไปด้วยความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน รวมทั้งมีความรู้คู่คุณธรรมนะครับรัฐบาลนี้ได้น้อมนำมาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินในทุกระดับร่วมกับกลไกประชารัฐของรัฐบาลเราใช้เวลามาสองปีแล้วนะครับ ก็สามารถพลิกฟื้นวิกฤตทางการเมืองและเศรษฐกิจนำพาประเทศ รอดพ้นจากความล้มเหลว กำลังเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับหลายอย่างมันต้องใช้เวลา ภายใต้ปัจจัยภายนอกก็ได้แก่เศรษฐกิจที่ชะลอตัวของโลก ดังที่ปรากฏชัดในหลายเรื่องนะครับล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสชนะครับระบุว่าเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากครึ่งปีแรกและทำให้เศรษฐกิจทั้งปีนี้คือ จี ดี พี เติบโตนะครับได้ตามเป้าหมาย สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในด้านต่างๆเช่นการใช้จ่ายภาคครัวเรือนขยายตัวร้อยละ สามจุดแปด การจำหน่ายรถยนต์นั่งที่ขยายตัวเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม ไตรมาสที่ร้อยละ สี่จุดแปด การลงทุนภาครัฐยังคงขยายตัวได้ดีร้อยละ สิบจุดสี่ และในครึ่งปีหลังเศรษฐกิจของประเทศมีแนวโน้มจะขยายตัวต่อเนื่อง ทั้งนี้จากการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและการลงทุนของรัฐวิสาหกิจนะครับในวงเงิน หนึ่งจุดหกสี่ ล้านล้านบาท ผมเองนั้นเชื่อว่าความเชื่อมั่นในความโปร่งใส มีเสถียรภาพมีนโยบายมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนของรัฐบาลนั้นจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้มีการลงทุนภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับทั้งใน ธุรกิจขนาดกลางขนาด ย่อมนะครับแล้วไปสู่ เอส เอ็ม อี หรือสตาร์ทอัพต่างๆจะช่วยกันทั้งหมดนะครับทุกมิติ ตัวเลขการส่งเสริมการลงทุนที่ขอมานะครับมีการขอเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปีนี้เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของต่างประเทศและภาคเอกชนของไทยยกตัวอย่างเช่นการขอส่งเสริมการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ในรายงานของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ นะครับระบุว่ามีจำนวนถึง สามสิบเก้า โครงการ มูลค่าเงินลงทุนเกือบ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทผ่านการอนุมัติจากการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ แล้ว สิบสอง โครงการเป็นเงินลงทุนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ก็จะส่งผลให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ชายแดนขยายตัวประมาณร้อยละยี่สิบนะครับเมื่อเทียบกับก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาขับเคลื่อนประเทศ ที่กล่าวมานั้นเป็นตัวเลขเป็นข้อมูลเชิงสถิติเป็นการคาดการณ์นะครับโดย หลักฐาน ที่มีอยู่นะครับในด้าน การลงทุนต่างๆเหล่านั้น เพื่อเป็นใช้หลักการในการกำหนดตัวชี้วัด นะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเรานั้นเริ่มเดินทางมาถูกทางแล้วนะครับโดยทำให้มิติทางการเมืองที่มีเสถียรภาพมีธรรมาภิบาล ทางด้านมิติเศรษฐกิจและสังคม ก็จะปรับตัวตามไปนะครับในทิศทางบวกทั้งนี้ก็ขอให้ความสำคัญกับฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับเพราะเป็นพื้นฐานของทุกๆอย่าง ภาพรวมแล้วเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ดี อัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำที่ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเฉลี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสาม และบัญชีเดินสะพัดเกินดุลเกือบ สามแสนล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ แปดจุดห้า ของ จี ดี พี สอดคล้องกันกับที่เว็บไซต์ Bloomberg นะครับที่รายงานว่าประเทศไทยในครองแชมป์ประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุดในโลก โดยคำนวณจากอัตราเงินเฟ้อร่วมกับอัตราการว่างงานเป็นอันดับหนึ่งจากทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลก ผมก็อยากจะพูดว่าเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดนะครับน่าจะเข้าใจง่ายกว่า เพราะอะไรล่ะครับเพราะพวกเราทุกคนต้องช่วยกันความสำเร็จดังกล่าวนั้นจะต้องเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจรักกันสามัคคีกันของทุกภาคส่วน ในรูปแบบพลังประชารัฐภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลที่ต้องมีการบูรณาการและมีธรรมาภิบาลอย่างแท้จริง ตัวอย่างความเชื่อมโยงพลังประชารัฐที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญก็ได้แก่การประชุมยุทธศาสตร์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ กับที่ประชุมของอธิการบดีแห่งประเทศไทยชื่อย่อว่าทปอนะครับจากมหาวิทยาลัยรัฐจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่งนะครับและเครือข่ายองค์การบริหารงานวิจัยแห่งชาติ ขอบช ที่ผ่านมานั้นภาครัฐกับภาควิชาการ หรือนักวิชาการนั้นต่างคนอาจจะต่างเดินต่างพูดแล้วก็มียุทธศาสตร์ร่วมกันไม่ได้หารือร่วมกันตั้งแต่ต้นนะครับก็เลยไม่เกิดพลัง มีความขัดแย้งสูงด้วยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับไม่มีมวลตั้มในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ พูดง่ายก็คือการวิจัยนั้นไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประเทศอย่างแท้จริงไม่สร้างมูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม อันเป็นที่มาของปรากฏการณ์ที่เรียกว่างานวิจัยขึ้นหิ้งวันนี้เราต้องรื้อทั้งหมดนะครับทั้งระบบเลย ทั้งทั้งที่งานวิจัยร้อยละเก้าสิบของประเทศนั้นเกิดในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะครับ แต่ไม่มีใครเชื่อมโยงให้ครบวงจรตั้งแต่ต้นทางผู้วิจัยกลางทางได้แก่ผู้ผลิตพัฒนาต่อยอดสร้างนวัตกรรมแปรรูปในขั้นสูงขึ้นมาแล้วก็ปลายทางไปถึงผู้ใช้ตลาดแล้วก็ลูกค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับมันจะต้องทำให้เกิดขึ้นมาให้ได้ด้วยการบูรณาการกันอย่างแท้จริง ผมมีตัวอย่างที่น่ายินดีและน่าเสียดายในเวลาเดียวกันนะครับอันได้แก่หุ่นยนต์ชื่อดินสอนะครับที่น่ายินดีก็คือเป็นการพัฒนาหุ่นยนต์เชิงพาณิชย์รายแรกและรายเดียวของประเทศไทย ที่เป็นบริษัทของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการส่งออกไปต่างประเทศ นะครับไปเสิร์ฟอาหารที่ประเทศสวีเดนไปดูแลผู้สูงอายุในญี่ปุ่น มีเป้าหมายผลิตและขาย หนึ่งแสน ตัวภายในสองปี ที่ผมกล่าวว่าน่าเสียดายก็คือเป็นการรวมกลุ่มกันเองมาหลายปีแล้วนะครับของอดีตนักศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์แขนงต่างๆที่เป็นแชมป์โลกในการประกวดหุ่นยนต์ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะเอามาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดในการประกวดต่างๆเหล่านี้โดยความริเริ่มของนายเฉลิมพลปุณโณทก แล้วก็ยังไม่มีภาครัฐเข้าไปสนับสนุน นะครับภาคเอกชนหรือผู้ประกอบการก็ไม่กล้าเข้าไปลงทุนวันนี้รัฐบาลนี้ ผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีได้เข้าไปพูดคุยนะครับได้ให้ความสำคัญกับงานวิจัยกับนักวิจัยสิ่งน่าเสียดายลักษณะนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับล่าสุด องค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกไวโป้ มีรายงานผลการจัดอันดับประเทศที่มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมประเทศไทยนั้นได้อันดับที่ห้าสิบสองจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดประเทศทั่วโลกนะครับในช่วงนี้ดีขึ้นมาสามอันดับ ดังนั้นการประชุมเชิงบูรณาการนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีนะครับ บรรดานักวิชาการก็ได้กล่าวในที่ประชุมมาว่าเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ได้มีการหารือกับรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะให้ความสำคัญกับภาควิชาการที่ได้เข้ามาร่วมกันทำงานช่วยการพัฒนาประเทศในกรอบของประชารัฐนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ด้วยนวัตกรรม ผลที่จะตามมาก็คือความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาในรูปแบบประชารัฐ และเครือข่ายนักวิจัยและแรงงานฝีมือในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลอาชีวะ ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยการนำนวัตกรรมด้านต่างๆไปสู่การผลิตต่อยอดเพื่อใช้เองในประเทศ และส่งออกไปต่างประเทศต่อไปนะครับมีหลายอย่างที่เกี่ยวพันเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับการกำหนดมาตรฐานการผ่านอย.สมอต่างๆเราต้องเร่งดำเนินการให้ได้โดยเร็วเพื่อจะได้ผลิตได้นะครับจำหน่ายได้ โดยเฉพาะยิ่งที่ตรงกับกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายตามนโยบายรัฐบาลทั้งห้ากลุ่มเดิมที่มีศักยภาพที่จะต้องพัฒนาไปสู่การมีเทคโนโลยีสูงขึ้นนะครับและห้ากลุ่มใหม่ที่เราต้องการส่งเสริมสอดคล้องกับ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับทั้งนี้รัฐบาลจะเข้ามาดูแลด้านนโยบายกฎหมายงบประมาณกองทุนแรงจูงใจด้านภาษีผลตอบแทนนักวิจัยและมาตรการส่งเสริมต่างๆอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอเรียนเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ที่อาจจะมีคนใช้ชื่อผม นะออกไปไม่ว่าจะเป็นการสร้างการรับรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน โดยผู้ที่สนับสนุนผมรัฐบาลและคสช.หรือจากการบิดเบือนข้อเท็จจริง ทั้งที่อาจจะโดยเจตนาหวังดีหรือจากผู้ไม่หวังดีก็ตามผมขอย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เคยใช้สื่อออนไลน์หรือช่องทางอื่นใดในนามผมในการจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเพราะผมต้องการจะพบกับพี่น้องด้วยตัวด้วยตัวเองนะครับ โดยผ่านช่องทางที่เป็นทางการเท่านั้นเช่นรายการคืนความสุข ให้คนในชาติทุกวันศุกร์เวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า การออกแถลงการเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญ นะครับเพื่อต้องการสร้างความเข้าใจที่ตรงกันให้ทันต่อเหตุการณ์หรือการให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่สื่อหรือสังคมให้ความสนใจ ทั้งนี้ก็ต้องการสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็ความร่วมมือซึ่งกันและกันของคนในชาติอย่าขยายความเข้าใจผิดๆกันอีกต่อไปเลยนะครับ ส่วนช่องทางสื่อสารข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลนั้น ก็จะเป็นช่องทางที่สำหรับใช้ในเรื่องที่มีความสำคัญมีความเร่งด่วนลำดับรองๆลงไปหรือสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวของทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกของกระทรวงที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆก็จะเป็นผู้แจ้งข่าวสารในรายละเอียดกับพี่น้องประชาชนโดยตรงอีกด้วยตนเองนะครับ สิ่งอื่นที่ผม กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ ผมไม่ต้องการจะปิดบังอะไร สื่อทั้งสิ้นนะครับหรือประชาชนสังคมทั้งสิ้นเพราะว่าผมจะทำอะไรผมก็บอกเล่าชี้แจงให้ทราบทุกครั้งไม่ว่าจะก่อนหรือระหว่างทำหรือว่าหลังจากนั้นเพราะเป็นการรับฟังความเห็นจากประชาชนนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมก็แก้ไขได้สิ่งที่เราทำได้นะครับเพียงแต่ขอว่าให้พิจารณาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในการเสนอข่าวถึงแม้ว่าอาจจะเป็นข้อเท็จจริงก็ตาม นะครับเสนอได้แต่ไม่ใช่เป็นการประโคมข่าว และมีการแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายในการเอ่ออะไรล่ะในการที่จะให้สังคมประชาชนได้ ซื้อ สื่อต่างๆในการอ่านนะครับแข่งขันกันมากในขณะนี้เพราะว่ามันต้องไปแข่งกับโซเชียลมีเดียด้วยนะวันนี้สื่อสิ่งพิมพ์ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่อง ในเชิงธุรกิจนะครับเพราะคนก็นิยมไปอ่านในโซเชียลแล้วก็สามารถที่จะโพสต์อะไรต่างๆเข้าไปก็ได้ทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างบางอย่างนั้นยังไม่ได้ข้อยุติยังไม่มีหลักฐานในการกระทำผิดที่ชัดเจนยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมการสอบสวนสืบสวน ก็อย่าเพิ่งด้อยค่ากันเองนะครับแล้วก็ขยายความขัดแย้งไปอื่นๆประเด็นอื่นส่วนใหญ่มักจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องการ อะไรล่ะ ในการที่จะสงสัยนี่โน่นนะ นะก็เสนอมาได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าขุดคุยกันจนกระทั่งมันมันเป๋ไปเป๋มาสังคมก็สับสนแล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ในการทำงานแล้วก็กดดันเจ้าที่ด้วยบางอย่างมันทำให้ทุกอย่างมันเสียหายไปทั้งหมดนะก็ขอร้องแค่นั้นเอง วันนี้รัฐบาลได้เพิ่มช่องทางการสื่อสาร ในการสร้างความเข้าใจกับนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้กับชาวต่างชาติเป็นภาคภาษาอังกฤษในรายการ The Insider Thailand ช่อง เอ็น บี ที และ เอ็น บี ที World นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่กำลังจะปิดฉากลงเราได้เหรียญเพิ่มสองเหรียญนะครับจากกีฬาเทควันโด ก็คือหนึ่งเหรียญเงินจากเจ้าเทมนะครับเทวินหานปราบและสองเหรียญทองแดงจากน้องเทนนิส พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยแสดงความดีและขอชื่นชม นักกีฬาทุกคนทุกประเภทรวมทั้งโค้ชและทีมงานที่ได้ทำหน้าที่ตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีแล้วก็นำความสุขมาสู่คนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมความไปถึงนักกีฬาประเภทอื่นด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เหรียญผมและประชาชนคนไทยก็ยังเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอก็นำกลับมาพัฒนา แก้ไขปรับปรุงต่อไปนะครับ ชัยชนะอยู่ไม่ไกลผมขอย้ำอีกครั้งว่าชัยชนะนั้นเป็นทั้งกำลังใจและเป็นโชคด้วยนะครับ ดังนั้นคนที่ยังไม่สำเร็จก็อย่าได้ท้อแท้นะหมดหวังสิ้น แรงหมดกำลังใจนะ ไม่พยายามต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาในวันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับก็คือความเป็นเพื่อน และการมีน้ำใจนักกีฬาให้กันและกันโดยเฉพาะยิ่งนักกีฬาไทยนักกีฬาชาวต่างชาตินะครับที่ผมก็เห็นว่าเป็นชัยชนะอย่างหนึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กันกับเหรียญรางวัลต่างๆนะครับที่ทุกคนก็พยายามที่จะได้ชัยชนะกันในช่วงที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการมากที่สุดในเวลานี้นะครับคือความรักความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับก็ถ้าเข้าใจถึงความปรารถนาดีของรัฐบาลของคสช.แล้วท่านก็จะ ใจเย็นลงสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราพยายามอย่างเต็มที่ใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการที่เริ่มต้นในการปฏิรูปประเทศในการจะพ้นผ่านอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกให้ได้โดยเร็วนะครับช่วงนี้อาจจะต้อง มีมาตรการต่างๆออกมาทั้งนี้เพื่อให้สังคมให้ประเทศชาติสงบสุขนะครับถ้าไม่สงบสุข มีปัญหานี่โน่นกันจนวุ่นวายไปทั้งหมดนะมีความรุนแรงเกิดขึ้นมันก็เดินหน้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยไม่ได้นะครับไปเลือกตั้งก็ไม่ได้อีกเพราะบ้านเมืองมันสับสนวุ่นวายไปหมดนะครับอันนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญนะครับผมยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามรถแมพทุกประการทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคนนักการเมืองพรรคการเมืองทุกคนที่หวังดีต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่าง ดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม
บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวัง